วันนี้เราเราได้รับเกียรติจากพ่อเพียรนะครับพ่อเพียรผู้เอ่อผู้มาสร้างตำนานกับวัดสันพระเจ้าแดงด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้พ่อเพียรมาจะมาเปิดตำนานจะมาเปิดเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าชนวนมวลสารที่พ่อได้มา เอ่อมีความเป็นไปเป็นไปมายังไงแล้วทำไมท่านถึงมาถวายให้กับครูบาอันอันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนอยากรู้มากว่าพ่อว่าว่าทำไมพ่อเพียรถึงถวายทั้งทั้งที่พ่อเพียรเนี่ยมีหลายๆคนนะครับมีเกจิหลายหลายหลายองค์แล้วก็มีนักสร้างเอ่อเซียนพระหลายคนมาขอชนวนจากพ่อเพียรเยอะมากนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยชนวนทั้งหมดเนี่ยพ่อเพียรถึงยกมาให้กับครูบานะครับเดี๋ยวเราจะมีเราจะให้พ่อเพียรเล่าให้ฟังว่าชนวนมวลสารทั้งหมดเอ่อก่อนหน้านั้นเป็นยังไงทำไมถึงมาเอ่ออยู่กับพ่อเพียรได้นะครับ โอเค พ่อครับอย่างอื่นเลยสวัสดีพ่อก่อนนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากพ่อนะครับเอออยากจะถามพ่อว่า
ครับสวัสดีครับ
ความเป็นมาของชนวนมวลสาร ของเอ่อชินบัญชรเนี่ยเริ่มต้นเป็นยังไงครับพ่อ หลายคนอยากรู้มากเลย
ไอ้ไอ้สมัยนั้นเนี่ยตอนที่ชินคุณชินพรเนี่ยเข้าไปทำพระกิ่ง เมื่อวันที่เมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเททองเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเทพระกิ่งชินบัญชรครั้งแรก ครั้งแรกแล้วก็หลังเทเสร็จเนี่ย ก็มีมีเขาเก็บมีพระเขาเรียกพระกิ่งที่ชำรุดแล้วอ่ะ เมื่อก่อนนี้เราก็ไม่ค่อยรู้นะว่ามันมันเป็นยังไงแต่ว่าอาศัยที่ว่าเห็นเขาเก็บกันแล้วก็พวกเณรพวกอะไรเขาเก็บใส่กระป๋องใส่กระป๋องมาแล้วรวบรวมมามาเยอะ
ครับผม ครับผม
มาเยอะมากเลย แล้วบังเอิญมีมีคุณประชาตีภาษายอ่ะนึกเป็นเพื่อนเราเขาบอกเฮ้ย
อ๋อ
มึงเอามึงเก็บมาให้หมดเลยนะเดี๋ยวกูจะไปทำกูจะไปหลอม ทำชนวนทำเก็บไว้ เรื่องเราก็ไปกับคุณประชาตรีภาษายกับคุณพัฒนาอนุกูล
อ๋อ
ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นเพื่อนกันเพราะอยู่บ้านบ้านอยู่บ้านแถบเดียวกันบ้านเราอ่ะ ถนนชุมพลเนี่ยมันจะยาวแต่ว่าบ้านแต่ละคนมันจะอยู่อยู่ด้วยกันเนี่ย แต่ว่าไม่ไกลจากบ้านกันเท่าไหร่ซึ่งเป็นแหล่งชุมนุม ในการเล่นพระเครื่องสมัยนั้น
อ
เวลามีอะไรก็เข้าก็วิ่งเข้าหากันเวลาก็วิ่งหากันพอคุณประชามีอะไรก็วิ่งมาหาเราที่บ้านพอเรามีอะไรก็วิ่งมาหาคุณประชาที่บ้านมันก็เป็นแหล่งแหล่งมั่วสุมกันเนี่ยสามคน
ืม
ว่าว่าจะทำยังไงก็เลยเอา
อืม
ชนวนพระกิ่งเนี่ย เป็นชินบัญชรปีหนึ่งเจ็ด เอาไปหลอม
อืม
ตอนแรกไอ้มาหลอมร้านทองอ่ะร้านทองเขาเขาไปหลอมให้เขาบอกมันไม่ไฟไม่ไอ้อะไรอ่ะไฟที่หลอมไม่พอก็เลยไปหลอมไอ้มันมีตรงถนนหลักเมืองยังมีร้านหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ยังอยู่เปล่าไปก็ไม่เคยเดินไปดูเลย
ครับผม
แล้วก็มันเป็นเมื่อก่อนนี้เขาเป็นโรงเหล็กแล้วมีมีมีอะไรเขาเรียกไฟไฟที่หลอมเหล็กได้อะไรได้ก็เลยไป ให้เขาหลอมมาเป็นแท่ง หนึ่งหนึ่งแท่ง
ได้มาทั้งหมดกี่แท่งครับพ่อ
แท่งเดียว
อ๋อได้มาแท่งเดียวเลยเหรอครับครับผม
เนแท่งเดียว
อืม
แท่งเดียวแล้วอันนี้คุณบัญชาเขาบอกเออเขาเรียกเราว่ายื้อมึงเก็บไว้แล้วกันเผื่อมึงจะใช้ประโยชน์อะไร ไอ้เราก็เก็บเอามาเก็บที่บ้านเพราะเพราะว่าพวกนี้เขาเขาไม่มีคือเขาไม่มีเวลาจะเข้าวัดเนี่ย
โอ้
ไม่มีเวลาเข้าวัดเขาบอกมึงมึงเอาไปถ่ายมึงมึงเอาไปถวายหลวงพ่อก่อนให้หลวงพ่อรับรู้ก่อน
ครับ
ก็เลยเราก็เลยตอนนั้นเราเราเป็นเด็กวัดเราอยู่วัดตลอด
ครับ
ก็เลยมาให้หลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยดูที่ว่า แท่งเดียวนี่ดีไหมท่านก็ว่าดีดีดีอ้าวแล้วท่านก็เลยมอบให้เราเก็บไว้ เพราะตอนนั้นเราเป็นเด็กวัดอยู่ อยู่ที่วัดหาไร่
อ๋อ
นึงเราก็เอามาเก็บเก็บก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่ามันยังไม่มีความรู้ในในด้านที่จะร่างพระเครื่องใน
อ๋อ
เท่าไหร่นัก ก็เลยเก็บจนลืมไปเลย
อืม
จนลืมไปไอ้ช่วงนั้น เราก็อยู่หลวงพ่อหลวงพ่อเห็นเราไปเที่ยวข้างนอกบ่อยไปเที่ยวเชียงใหม่บ่อยไปเพราะเราไปติดผู้หญิงคนหนึ่งที่เชียงใหม่เราเป็นแม่
<laughs> สมัยวัยรุ่น
เออเป็นแม่ เออทุกวันเนี้ย หลวงพ่อบอกเออ
<laughs>
เขาบอกแกก็เป็นห่วงเรา
อืม
แกก็เป็นห่วงเราแกก็เลย เลยบอกว่าแกก็พูดเป็นในๆว่าเดี๋ยวนี่อย่าไปเดี๋ยวนี่อย่าไปอยู่เชียงใหม่ด้วยไอ้เราก็ไม่ได้คิดอะไรนึกว่าแกพูด สนุกกันระหว่างหลวงปู่กับเรา
อ๋อหลวงหลวงหลวงปู่เคยทักพ่อไว้ก่อนหน้าว่าเดี๋ยวพ่อจะได้กลับมาอยู่เชียงใหม่ฮะ
เออเออ ว่าจะ เออวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะไปอยู่เชียงใหม่ด้วยเลยเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
พูดเป็นเป็นภาษาบ้าน
อืมพูดเป็นสำเนียงระยอง
บ้านบ้านบ้าน เออสำเนียงระยองแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่ามันถือว่ามันมันวัยรุ่นเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มันวัยรุ่น เพราะไอ้ชนวนทันเนี้ยเก็บมานานเราเราเอาผ้าห่อไว้แล้วก็ รอดไว้ตรงพระบูชา ตอนนี้ก็ตอนครูบาอิตดาเนี่ยเราก็เพิ่งรู้จักได้แค่สองปีเอง แต่เมื่อก่อนนี้เราได้ยินชื่อท่านแล้วเพราะว่าเล็กหนีนครเนี่ยเขาเคย
อ่าใช่ใช่ใช่
เคยเออเคยอยู่กับครูบาเขาก็มาชวนเราให้เราสะสมพระเครื่องครูบาเราก็ไม่เอา เราก็ไม่เอาโอ้พระเด็ก คงไม่เก่งจริงอะไรเงี้ยนึกในใจ ช่วงนั้นเนี่ยเพราะเราก็รู้จักครูบาอาจารย์เยอะนะ แต่มันก็ไม่ได้
อ๋อแต่ว่าแสดงว่าพ่อก็รู้จักครูบามานานแล้วครับได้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 เคยได้ยินชื่อเสียงมาบ้างใช่ไหมครับ
แต่ว่า เออได้ได้ แล้วก็ มา ว่าคือเมื่อ คือเวลาเราไปที่เชียงใหม่เราก็ไม่ไม่คิดที่จะไปหาเลยเพราะว่าสันเจ้าแดงเนี่ยเมื่อก่อนนี่ครูบาขันแก้วอ่ะ เราไปรู้ติดครูบาขันแก้วเพราะเราเคยอยู่ครูบาขันแก้ว
อ่าใช่ครับ อ๋อ
เคยอยู่ เพราะหลายนั้นเนี่ยหลายหลายนั้นน่ะรู้จักหมดครูบาขันแก้วครูบาผัดวัดศรีดอนมูล ลูกเจ้ามาวัดม่วงเขียวครูบา ทุกองค์อ่ะสมัยก่อนเราจะตะเวนหาแต่พระแถวนั้นอ่ะครูบาล่าวัดป่าตึงอะไรพวกเนี้ย แล้วเราก็ในเด็กกับครูบาผัดแต่ครูบาน้อยวันวันนี้ครูบาน้อยนี่ครูบาน้อยนี่เพื่อนเราเป็นเพื่อนกันนะ
อืม
แกแกแกอายุแก เกิดปีเกิดพศเดียวกับเราสองปีเก้าปีและแกว่าแกเกิดเดือนกุมภาแล้วเกิดมีนาแกแก่เดือนเรา
อืม
อืมครูบาน้อยวัดศรีดอนมูลเหรอครับพ่อ
ครูบาน้อยตอนนั้น ใช่ใช่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกับเรา
อ๋อครับผม
เออช่วงนั้นก็เที่ยวอยู่แถววัดนั้นเนี่ยครูบาติ๊กวัดหนองช้างคืนอะไรพวกนี้รู้จักหมด เพราะพวกก่อนนี่มีมอมอไซค์คันหนึ่งเวลาไปเอาเอาไปฝากไว้บ้านแฟนแล้วเวลาขึ้นเชียงใหม่ก็ไปเอามา
อ๋อ
แล้วตะเวนตะเวนหาแต่พระ
แต่จริงจริงจริงๆชนวนก้อนนี้อยู่กับพ่อมานานมากถ้าถ้าจากที่ฟัง
นานมาก นานมากนาน
ฟังพ่อเล่าเนี่ย
ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยที่เทแล้วอ่ะแล้วเอาไปไปซ่อนไว้ตรงพระบูชาเพราะว่าที่บ้านจะพระบูชาเยอะมาก
เออ อ๋อ
ตอนตอนตอนที่เจอครูบานี่ก็แปลก มันก็แปลกนะ
ครับ
มัน มันเพิ่งเจอเมื่อสองปีเมื่อปีที่หกห้าใช่ไหมเพิ่งเจอเมื่อหกสามนี่เอง
ใช่ใช่ครับผมเหมือนเหมือนผมเอ่อการเจอของพ่อกับครูบาก็มีเรื่องแปลก
อืมแปลก
เรื่องแปลกเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเป็นเหมือนเป็นเป็นอะไรที่เอ่อเมื่อเวลาเหมาะสมเมื่อทุกอย่างเหมาะสม
ใช่ใช่ เออทุกอย่างมันมันลงตัว
ลงทุกอย่างลงตัว
เพราะ เพราะเราคือเราตั้งใจที่จะไปหาท่านอยู่แล้วแต่พอไปถึงเชียงใหม่ก็ลืมทุกทีไม่เคยเข้าไปหาผมว่าจะไปหาครูบาน้อย ไปนั่งคุยครูบาน้อยมากกว่า
ก็ใกล้วัดเหมือนกันนะครับพ่อจริงๆแล้ว
ไม่ใช่ใกล้วัด
ใกล้ใกล้
ครับผม
เพราะ เออไม่ไกลกันเท่าไหร่
ครับผม
ครูบาน้อยแล้วก็บ้านแฟนเราก็อยู่วัดน้ำจำ ครูบาแก้ว
ครูบาแก้ว
เพราะแฟนเรา เออเพราะครูเพราะแฟนเราเป็นเป็นลูกหลานครูบาแก้ววัดน้ำจำ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
อ๋อมีมีสายสัมพันธ์กัน
อ่า
อยู่ละแวกนั้นเหมือน
อยู่
มี
กัน
ใกล้ๆกัน
story มี story
เออแต่แต่ก็ยังไปไม่ถึงนะครับ
อ่า ก็ยังไม่ถึงยังไม่ถึงวัดเจ้าแดงที
ก็ยังยังไม่ถึงเพิ่งเพิ่งมาถึงเมื่อสองปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับพ่อ
ใช่สองปีที่ผ่านนั้นก็แปลกเพราะว่า
สองปีที่ผ่านมาก่อนตอนตอนเจอครูบาเนี่ย
เพราะว่ามันมี มันแปลกคือ
พ่อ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 เจอครูบาที่วัดก่อนหรือว่ามาเจอที่งานพุทธาภิเษก
ไม่เจอที่วัดก่อน
อ๋อเจอที่วัดก่อนใช่ไหมฮะ
คือมันมีคนที่ไปกับเราเนี่ย สองคนชื่อหน่อยกับชาติเนี่ยเขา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 นับถือครูบามาก แล้วนี้ตอนนั้นไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
ครับ
ตอนเช้าเนี่ยเราก็บอกว่าบอกหน่อยว่าไอ้หน่อยว่าเอ้ยเราเข้าไปหาครูบาก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวต่อ ชาติบอกไม่ต้องหรอกไปตอนเก้าโมงนี่แหละเพราะว่าท่านจะฉันประมาณแปดเก้าโมงพอรถเข้าไปถึงปุ๊บปรากฏรถครูบาเนี่ยออกไปออกไปออกไปไปไปเชียงรายแล้ว
ไม่ทันกันคาดกัน
เพราะว่า ไม่ทันกันและคาดกันเราก็บอกโอ้คงไหนคงจะไม่ได้เจอกันละ คงอะไรไม่ได้คิดอะไร แล้วถามถามคนที่อยู่ในวัดบอกว่าท่านจะกลับมาเมื่อไหร่ เขาบอกจะกลับมาพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์วันนั้นเราไปวันเสาร์กลับวันอาทิตย์ ประมาณ บ่ายๆเราก็อ่ะวันอาทิตย์ไปอีกทีวันอาทิตย์ไปก็ไม่เจออีก มีแต่ก็มีคนมารอละคนมีผู้หญิงคนมาจากกำแพงเพชร
อ๋อ
บอกว่า เขาติดต่อครูบาได้แล้วแต่ครูบาจะมาเนี่ยวันเนี้ย วันเนี้ยช่วงบ่ายช่วงบ่ายสองรอถึงสี่โมงเย็นครูบายังไม่มาเลยแต่วันนั้นเรามีกำหนดการ
อ๋อ
กำหนดการที่เราจะต้องไปกำแพงเพชรเพราะเราจอง จองรีสอร์ทไว้จะมานอนที่กำแพงเพชรที่พักแล้ว
ที่พัก
อ
เราเลยตัดสินใจ
ื ม
เราก็เลยเอานามบัตรของเราเนี่ยฝากฝากฝากผู้หญิงคนนั้นบอกว่าช่วยถ้าเกิดเดี๋ยวถ้าเกิดผมอยู่ในดวงเมืองเชียงใหม่อ่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปกำแพงเพชรจะช่วยโทรถ้าครูบามาช่วยโทรบอกผมหน่อยนะเขาเขาก็บอกว่าได้ได้ได้
ครับ
แล้วรถเนี่ยขับไปถึงจะถึงลำปางแล้วยังไม่มี มีเสียงโทรศัพท์โทรเข้ามา
ครับ
บอกว่าครูบามาแล้วอ้าวเอาไงอ่ะ
ถึงลำปางแล้วเหรอครับพ่อ
มันถึงลำปางเออมาถึงลำปางแล้วถึงไงดีอ่ะ
ก็ไกลแล้วนะก็ออกมาไกลแล้วนะ
เออออกมาไกลแล้ว
ครับผม
เอ๊ะเอาไงดีวะเลยถามคนขับรถไอ้ชาติว่าไอ้ชาติ เอาไงกันแล้วแต่ไอ้สองคนนั้นก็บอกว่าแล้วแต่พ่อแล้วกันพ่อตัดใจไงเอาตามนั้น เราก็เลยบอกว่าเอาให้กันย้อนกลับไปหาครูบาดีกว่า เพราะไงครูบาหายากกว่าแต่ว่าไอ้รีสอร์ทเราเมื่อไหร่ก็จะนอนก็ได้มันยังอยู่กับที่
<laughs>
เลยตัดใจตีย้อนกลับมาอีกวันถึงว่ามืดพอดีอ่ะเกือบโอ้เกือบสองทุ่มสามทุ่ม
อืม
พอเจอครูบานั่งรออยู่พอดีเลย
อืมครั้งแรก
ครูบาบอกว่านั่งรออยู่ครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกเจอครั้งนั้นเนี่ย
ครั้ง ครั้ง ครั้งแรกเจอแล้วได้มีการพูดคุยเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับพ่อ
ก็ ก็ไม่มีอะไรก็คุยกัน ถามความเป็นมาว่า เราก็เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนผมก็เที่ยวอยู่แถวเนี้ยไปหาครูบากันเนี่ยครูบาคำแสน ครูบาลาตาทิพย์ครูบาผัดอะไรก็เล่าไว้แต่เพเทระโอ้โหวันนั้นคุยเที่ยงคืนเลย
ครับ อ๋อ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
อ๋อคุย คุย คุยกันถึงที่วัดถึงเที่ยงคืนเลยเหรอครับ
ใช่วันนั้น
แสดงว่าต้องมีอะไรถึงว่า
แล้ว
เออ เรียกว่าอะไรนะ อะไรนะครับหมอ
ถูกคอถูกคอ
มีอะไรที่แบบ ถูกคอกันนะ อาจจะมีอะไรที่ถูกคอกันว่า
เออ
สัมพันธ์กันได้
เหมือนกับคน
อ่าสัมพันธ์
คุยแนวเดียวกัน
ขนาด
กันได้
ไปด้วยกันได้อืม
ขนาดคนขนาดคนที่ไปส่งเราชาติไอ้หน่อยมันยังงงเลยว่าทำไมรู้จักกันครั้งแรกทำไมคุยขนาดนี้
คุยนานจังใช่ใช่
แล้วคุยแบบเหมือนคนสนิทกันเลยเหมือนเหมือนเหมือน เบื้องบนหลังส่งมาให้ให้ไปเจอกันอย่างนั้นเนี่ยเพราะปกติเราก็คนนับถือพระยากอยู่แล้วนะ
อ๋อ อืม ใช
แล้วตอนนั้นก็เลยผูกพันกันมาเรื่อยๆ
่
จนครูบา
แล้วตกลงรีสอร์ทได้ไปไหมครับพ่อ
ก็ไปอีกวันหนึ่ง
เอาเข้าไปอีกวันนึง
อีกวัน
อ๋อ รีสอร์ทก็ยังอยู่กับที่นะครับ รีสอร์ทก็ยังอยู่กับที่ยังยังไม่ได้หนีไปไหน
เอออยู่ใช่อยู่ที่ยัง ใช่มันไม่ไปไหนแต่ว่าครูบาที่หายตัวยากต้องไปก่อน
หาตัวยากใช่ไหมฮะ แล้ว แล้วหลังจากเจอท่านแล้วเนี่ยครับ เออพ่อ แล้วมีโอกาสได้เจอท่านอีก แล้วพ่อ พ่อตัดสินใจยังไง พ่อถึงมอบชนวนมวลสารนี้ให้กับ
คือหลังจากนั้นครูบาแกก็มาเยี่ยมที่บ้านที่ระยอง
ครูบาครับผม
วันนั้นรู้สึกรู้สึกรู้
อ๋อพ่อพ่อพ่อ พ่อนิมนต์มา
ไม่ไม่ท่านมางั้น
เอ๊ะผม ผมจำได้ว่าท่าน ท่าน ท่านมีกิจอยู่ที่ระยองณช่วงนั้นใช่ไหมฮะ
ท่านไม่ท่านไปวัดหลวงพ่อบุญส่ง แล้วขากลับ
อ่าใช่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 ผมผม
เออแล้วขากลับ ขากลับย้อนกลับมา มานอน มา มาพัก มาพักที่บ้านพ่อ
ครับผม
แล้ววันนั้น วันนั้นก็ไม่ได้คุยอะไร แต่ก็เลยถามว่าครูบาเนี่ยผมมีชนวนพระกริ่งชินบัญชรเนี่ยเก็บไว้ตั้งนานแล้ว
อืม
ครูบาจะเอาไปทำอะไรไหม แล้วมีคนมาขอซื้อด้วยนะแท่งเนี้ย แต่ปกติเราเป็นคนที่หวงของ เราเป็นคนไม่ ไม่ ไม่เหมือนคนอื่นเนี่ย
ครับ
พวกเรียนพระที่เคยมาซื้อผ้าเรา เราไล่กลับบ้านหลายคนแล้ว สมัยนั้น
ใช่ผม
อย่าให้เอ่ยชื่อเลย
ผมผม ผมผมผมเคยได้ยินว่าชนวนมวลสารชนวนแท่งเนี้ยพ่อห่วงมากผมผมได้ยินว่า
เดี๋ยวเอ่ยชื่อแล้วเดี๋ยวตก ใช่มีคนมาขอซื้อร้าน
ผม มีมีมีคนมาขอซื้อไม่ว่าจะเป็นเซียนพระ
หยุดเว้ยหยุดเว้ยเดี๋ยวก่อน
อ่ะเดี๋ยวนะไม่ไม่เออมีคนมาขอซื้อกับพ่อเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเออเซียนพระหรือเกจิอาจารย์หลายๆท่านมาขอมาขอมาขอเหมือนกัน
ใช่ มา มาขอบางคนก็ขอตะไบไปหน่อย แล้วก็แบะตะไบให้นิดๆหน่อยๆไป
แค่แค่ตะไบใช่ไหมครับพ่อ
อืม
อืม ตะไบอ่ะ
ตะไบผง
อ๋อแค่
มัน
ตะไบผง
รอย ผงผงตะไบเพราะว่า
เออรอ เออ นี่
บางคนเขาบอกว่าเอาเอาแค่ผงตะไบก็เอ่อพุทธานพุทธานุภาพนี่
นี่ อืม เออเออ
ก็ขังแล้ว
ก็ถือว่าเยอะมากขลังแล้วใช่
ใช่แล้ววันนั้นก็ห่วงมากก็ แล้วจนเก็บจนลืมอ่ะ จนครูบามาเลยเอ่ยว่าครูบาผมมีชนวนพระ
เก็บ
พระกิ่งอ่ะ เก็บมาตั้งสิบกว่าปีแล้ว อย่าไปทำพระกิ่งชินบัญชรหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ครูบาแล้วกัน ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยที่มา มา มารับที่บ้าน แล้วมันมีชนวนอันหนึ่งเป็นชนวนทองคำ เป็นพระกิ่งทองคำที่เราแขวนอยู่ที่คอ เราก็ถวายครูบาหมด
ชนวนทองคำนี่พ่อแขวนอยู่ที่คอตลอดเวลามาตลอด
ใช่
ระยะเวลาตั้งแต่เอ่อหลวงปู่ท่านเสียพ่อแขวนชนวนทองคำเนื้อทองคำนี้แทนแทนพระไปเลยใช่ไหมฮะ
แขวนเออใช่ เออตลอด เออ ใช่
โอ
เราเลยวันนั้นได้ถอดให้แกท่านไปหมด
้
วันไหนๆก็เราอายุเยอะแล้ว และอย่างมัน มันเหมือนมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ พระองค์นี้มัน เรามีความรู้สึกว่าสนิทสนมเหมือนกับคนรู้จักกันแบบ
มีความสัมพันธ์กัน
เออแบบไม่
เหมือนมีความสัมพันธ์ครั้งครั้งอดีต
ใช่ ทางอดีตชาติมามันเจอกัน แปลก มันก็แปลกนะ
ครับ
เพราะปกติเราก็นับถือพระยากมาถามใครดูก็รู้ แล้วเจอพระมาเป็นพันๆองค์แล้ว
ใช่ผมผมผมเชื่อว่าพ่อพ่อตตลอดตลอดที่พ่อเออเดินยุทธจักรมาเนี่ยพ่อต้อง เออเจอพระเกจิอาจารย์เหนือใต้ออกตกเจอมาเยอะเจอผมผมเชื่อว่าพ่อพ่อน่าน่าจะเจอมาเยอะ
ผม
นะครับผมผมผม
ก็เลย มาเลย มาเลยเป็นที่มาพระกิ่งชินบัญชร
ผม
ทุกคนที่ได้รับพระกิ่งชินบัญชรเที่ยวนี้ที่ครูบาท่านร่างไว้ให้ลูกหลานเนี่ย
ครับ
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็อนาคตก็จะเป็นตำนาน
นี่พ่อการันตีเลย
ที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าเรามั่นใจว่าหลวงปู่ท่านไม่เคยทิ้ง เพราะไม่ไม่เคยทิ้งเราแล้ว
อืม
และแน่นอน เพราะมันมีปรากฏการณ์ที่ประหลาดหลายอย่าง
ครับ
ที่เกิดขึ้นกับเราวันนี้หลวงปู่ท่านก็ติดบอกเราตลอดเวลา
โอ้หลวงปู่จะอยู่กับพ่อตลอดพ่อพ่อ เพราะเพราะฉะนั้นผมกำลังจะถามต่อพ่อเออวันนั้นเราไปเททอง พ่อวันวันวันนั้นวันนั้นเราไปเททองพ่อเออ ผมผมเห็นโต๊ะบวงสรวงผมเห็นพ่อนำสิ่งหนึ่งมา น่าจะเป็นของ หลวงปู่ใช่ไหมฮะ
อันนั้นเป็นใบสีที่ว่าลูกศิษย์ทุกคนจะต้องมี
ครับผมแล้วแล้วแล้วก็จะมีเห็นอีกอย่างนึงอะผมผมไม่ไม่รู้ว่าเรียกอะไรเห็นพ่อพ่อเอาลงมาจากรถอะครับ
มันเป็นไอ้
ผมผม
ไอ้ไอ้ใบสีอันนี้เป็นใบใบสีครูที่ว่าคนที่จะเรียนสายนี้จะต้องติดตัวอยู่ตลอด
ไว้
ซึ่งเรา
อ๋อ
ถวายให้ครูบาท่านอันหนึ่ง ตอนที่เอารูปหล่อบูชาไปถวายที่วัด
อ๋อ อ๋อผมเห็นเพราะแล้วแล้ววันแล้ววันพุทธาภิเษกเนี่ยเออวันวันวันที่เราเททองหล่อพระพ่อผม ผมเหมือน ผมผมแอบมองพ่อเนาะผมแอบมองพ่อเหมือนเหมือนพ่อมีความรู้สึกปลื้มปิ่มเนาะผม
ใช่มีความปิดเออปิติที่ว่า
ผมมอง เออมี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 ความมีความปิติใช่
อ่าใช่ว่าว่ามีความรู้สึกกับหลวงพ่อท่านมาด้วยในงาน
อ๋อ
อืม
พ่อพ่อมีความรู้สึกว่าหลวงหลวงปู่หลวงปู่ทิมท่านมามาช่วยมาช่วยเอ่อเทด้วย
โอ้ท่านรับรู้แล้วมา
ใช่ช่วยเท เพราะปกติแล้วปกติแล้วเนี่ย
เพราะผมเห็น ครับผม
หลวงพ่อท่านจะ คือไม่อยากจะพูดว่าเวลาไปเราไปเจอรูปหล่ออยู่ไหนบางทีหน้าท่านเศร้าหมองบางทีอะไรแต่มาเที่ยวนี้ทำไมรู้สึกท่านหน้าตาท่านปิติมากเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร เราไม่อยากไปพาดพิงถึงวัดลานไร่เพราะเป็นวัดที่ต้นตอของเราเอาเป็นว่า
อืม
เรามาคุยในจุดนี้ที่ว่า
ครับ
หลวงพ่อไม่ทิ้งเราเอาแล้วกันเพราะมันเป็นคำสัญญากันอยู่สัญญาใจอยู่จะให้พูดเลยว่าสัญญาใจคืออะไร
อืม อ๋อมีสัญญาใจกันอยู่
ตอนตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่สัญญามีสัญญาใจกับเราอยู่
ครับผม อืม
เราถึงมั่นใจ
มี
ท่าน
มั่นใจว่ามี
ท่านพ่อพ่อเคยเล่าให้ฟังนี่ท่านท่านท่านจะพูดเสมอใช่ไหมพ่อท่านจะพูดเสมอว่าอะไรนะท่านจะพูดเป็นภาษาระยองอะว่า อะไรนะถ้ามีอะไรให้บอกนี่เดี๋ยวนี่จะลงมาช่วยเพียรใช่ไหมที่ที่ที่เคยรู้มา
ใช่ ใช่
อืม
มันเป็นสัญญาใจระหว่างกันเมื่อก่อนนี่มันวัดมันยุ่งสมัยที่อยู่ด้วยกันตอนอยู่วัดเนี่ยวัดมันปัญหามันเยอะมากเลย
ครับ
อืม
แล้วก็ เราก็จะหนีหลายครั้งแล้วมันทนไม่ไหวไงมันโดนกดดันมาเยอะหลวงพ่อก็เลยจับ มีเราพี่โยมสายแล้วช่างบางคนสี่คนเอามือจับกันสาบานว่าอย่าหนีอย่าทิ้งกันนะ
อืม
เรา ในใน
อืมอืม
ในยุคนั้นอ่ะมันไม่มีกล้องถ่ายรูปถ้ามีกล้องถ่ายรูปถ่ายให้พวกเราเห็นเราคงจะ คิดเหมือนกันเนี่ย
อืม
แต่จะให้มันเล่ามันก็ยังมันก็ยังมันก็กลายเป็นอย่าไปใส่ร้ายเขาอีกเปล่าที่ว่าจับมือกันเลยบอกหลวงพ่ออย่าทิ้งกัน
เออ
สุดท้าย คนที่ไปคนแรกคือหลวงพ่อเราวันช่วงนั้นเราร้องไห้เลย
<chuckles>
ร้องไห้ว่าหลวงพ่อทิ้งไปแล้วหนีไปคนนึงแล้วทำไงดีอะ
อืม
อืม
เราไปวันก่อนที่เอาศพไว้ที่วัดอ่ะเราเนี่ยเป็นคนเราเวลาไปที่วัดเนี่ยเราจะไปนอนใต้โลงอยู่ตลอด ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยืนยันได้ถามรักหนีเกตก็ได้
อืม
รักไม่เห็น
อืม
เพราะเวลาเรา
อืมอืม
โอ้
เรา
อืม
เราไปเวลาหลวงพ่ออยู่บนศาลาเนี่ยเราเวลาเราคิดถึงท่านเราก็จะขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปหา แล้วไปนอนอยู่ใต้โรงทั้งครึ่งวันแล้วกลับบ้าน ขี่มอเตอร์ไซค์กลับระยอง
อืม
อืมพ่อระยอง
เป็นยังไง
อืม
ระยองวัดละหารไร่ก็ไม่ใช่ใกล้นะครับ
แต่ ก็สมัยก่อนมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์มันก็มีไกลมันก็ไกลเหมือนกันเนี่ยหลายชั่วโมงเนี่ย
<chuckles> ผมก็ว่าไกลพอสมควรนะ
แต่ ในความที่มันเป็นเด็กเราเป็นเด็กแล้วมีความผูกพันกับท่านเนี่ย เรื่องเคยไปนอนอยู่เรามีหมอนอยู่ลูกหนึ่งเวลาไปเราเราเอาเอาหมอนเนี่ยเอาไว้ใต้โลงมันเป็นโลงหลวงปู่ท่านวางอยู่เสียบไว้
ครับ ครับ
เอาหยิบมานอนนอนทั้งพักนึงก็กลับตื่นมาเห็นเห็นแต่โลงศพ
อ๋อ
เฮ้ยมีคนหาว่าเราบ้าช่วงนั้นเนี่ย
อืม